สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ แฟนคลับแห่ส่องเลข น้องเอลิเซีย หวังรับโชค งวดหนึ่งกรกฎาคม หกหก แฟนคลับแห่ส่องเลขเด็ด น้องเอลิเซีย ลูกสาวแพทริเซีย โน๊ต หวังรับโชค งวดหนึ่งกรกฎาคม หกหก ขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดง นางเอกสาว แพทริเซียกู๊ด และสามีโน๊ตวิเศษ ที่ล่าสุดแพทริเซียได้ให้กำเนิดทายาทคนแรกเป็นลูกสาว แถมตั้งชื่อน่ารักน่ารักว่าน้องเอลิเซีย ซึ่งชื่อนี้โน๊ตวิเศษเป็นคนตั้งให้คล้องจองกับแพทริเซีย แถมตอนคลอด คอยดูแลคุณแม่แพทไม่ห่างอีกด้วย บรรดาชาวเน็ตเพื่อนๆในวงการบันเทิง ร่วมแสดงความยินดีเป็นจำนวนมาก แต่งานนี้ชาวเน็ตก็ไม่ลืมที่จะส่องเลขเด็ด น้อง น้องเอลิเซีย ไม่ว่าจะเป็นฤกษ์ดี วันเกิด ปีเกิด รวมถึงน้ำหนักตัวแรกคลอด หวังรับโชคเฮงๆ ในงวดหนึ่งกรกฎาคม สองห้าหกหก เลขเด็ด น้องเอลิเซีย ลูกสาว แพทริเซีย โน๊ต วันเกิด สิบหก มิถุนายน สองห้าหกหก หนึ่งหกศูนย์หก หกหก น้ำหนักตัว สามพันหนึ่งร้อยหกสิบ กรัม สามหนึ่ง หกศูนย์ หนึ่งหก สามศูนย์ สามหก ระยะเวลา แพทริเซีย อุ้มท้อง สามสิบแปด สัปดาห์ สอง วัน สามแปด ศูนย์สอง ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ